โช้คตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Tein นะครับสำหรับ Tein Street Advance Z นะครับใน Accord G10 เป็นโช้คที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานสำหรับสายพ่อบ้าน เมียไม่บ่นไม่ใหญ่ไม่ว่าแน่นอนครับ ใครที่เป็นสายพ่อบ้านอยู่นะฮะ การันตีเลย 5 ดาวเลยตัวนี้ จบแน่นอนครับสำหรับสายนุ่มนวล สวัสดีครับเพื่อนอยู่กับดรีม Racespec กับ Racespec wheel เพื่อนแท้คนรักรถนะครับวันนี้อยู่กับผมในช่วงอย่าหาว่าดรีมป้ายยานะฮะวันนี้ผมจะมาป้ายยาเพื่อนๆใน 5 นาทีนะครับเวลาเพื่อนๆชมคลิปนี้แล้วบอกเลยว่าเพื่อนๆก็จะได้ข้อมูลดีๆ กระชับฉับไวที่สำคัญคลิปนี้ผมจะพาไปลองด้วย เพราะว่าโช้คตัวนี้เป็นตัวใหม่ล่าสุดจาก Tein นะครับสำหรับ Tein Street Advance Z นะครับใน Accord G10 ใครที่รอโช้คตัวนี้อยู่สำหรับชาว Accord G10 สิ้นสุดการรอคอยสักทีนะครับสำหรับโช้คสายพ่อบ้านเมียไม่บ่นไม่ยายไม่ว่านะฮะนุ่มเนียนละมุนทุกย่านการขับขี่ ใครที่เป็นสายขับขี่เน้นนุ่มนวลขับในเมืองนะฮะ Tein Street Advance Z ตอบโจทย์ทุกการใช้งานแน่นอน กดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีสาระดี เพื่อเพื่อนๆที่รักในการแต่งรถใช้ไว้เป็นข้อมูลนะฮะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ด้วยจ้ะ
These feelings. Push me away, push me away.
โอเค รายละเอียดนะฮะ โช้คตัวนี้นะครับ เป็นโช้คปรับสูงต่ำได้สำหรับ Tein Street Advance Z ปรับนุ่มแข็งได้ 16 ระดับนะครับสำหรับโช้คตัวนี้นะฮะเป็นระบบ Twin Tube เพราะฉะนั้นแน่นอนครับ character ของโช้ค Twin Tube จากค่าย Tein เน้นนุ่มนวลขับขี่ในชีวิตประจำวันได้แบบสบายๆนะครับ เป็นโช้คที่เรียกได้ว่าตอบโจทย์ทุกการใช้งานสำหรับสายพ่อบ้าน เพราะนั้นใครที่ต้องการโหลดนะครับ แล้วก็ต้องการ feeling นุ่มนวลละมุน ไม่ได้เป็นคนขับรถเร็วมากนะฮะ อีกทั้งยังเลือก feeling การขับขี่ได้ 16 ระดับ ที่สำคัญเป็นแบรนด์คุณภาพจากญี่ปุ่นอย่าง Tein การันตีอยู่แล้วด้วยชื่อเสียงของเขานะฮะ โช้คตัวนี้รับประกัน 1 ปีเต็ม สามารถติดตั้งตัวปรับไฟฟ้าหรือ EDFC เพิ่มเติมได้สำหรับคนที่ไม่อยากจะมานั่งเปิดฝากระโปรงหรือล้วงหรือลื้อเพื่อที่จะเพิ่มความสะดวกสบายให้กับเพื่อนๆได้ สามารถนั่งกดอยู่ในรถได้เลยฮะ อยากได้ feeling แบบไหน วันนี้อยู่กับแฟนอยากจะขับนุ่มๆ ก็กดไปที่ค่าน้ำมันที่ต่ำเพื่อให้ความนุ่มนวลแต่ขับคนเดียวอยากขับเร็วๆกระชับฉับไวก็ปรับแข็งขึ้นเพื่อความสนุกเร้าใจในการขับขี่ เรียกได้ว่าตอบโจทย์การใช้งานสุดๆสำหรับ Tein Street Advance Z นะครับ คันนี้นะฮะ Accord G10 เดี๋ยวเราติดตั้งเสร็จ เดี๋ยวจะพาไปลอง feel กันนะครับ บอกเลยว่าเนียนแน่นอนฮะ
These feelings.
Push me away, push me away. I wanna stay, baby. Push me away, push me away, yeah.
โอเค ตอนนี้นะครับก็ติดตั้งเสร็จเรียบร้อยสำหรับ Tein Street Advance Z คันนี้ก็เป็นคันแรกของทางร้าน Racespec นะฮะ แน่นอนติดตั้งเสร็จแล้ว เราก็ต้องไปลอง feel กันเพื่อที่จะรู้ว่า เฮ้ย feel การใช้งานจริงกับ feel ที่ character ของโช้คเขาให้มาบนหน้ากระดาษเนี่ย มันเป็นยังไงเราจะได้มาแนะนำเพื่อนๆที่ใช้ Accord G10 กันได้ว่าพอใส่ Tein Street Advance Z ใน G10 เราจะรู้สึกยังไงนะฮะ ตอนแรกนี้เราจะใช้บนถนนปกติเลยนะครับ เรื่องความนุ่มนวลนะฮะ นุ่มมากครับ นุ่มกว่าโช้ค strut ทุกตัวในตลาดนะครับ สังเกตได้ ตอนนี้เราไม่ได้ปรับนุ่มที่สุดนะฮะ ถ้าคนที่ต้องการนุ่มกว่านี้ก็ยังสามารถนุ่มได้นะ อันนี้ปรับไว้หน้า 8 หลัง 8 เพื่อที่จะลอง feel ค่ากลาง และแน่นอนนะครับ เป็นไปตามที่ character ของโช้คตัวนี้เขาให้มาอยู่แล้วก็คือเป็นโช้คระบบ twin tube เพราะฉะนั้นนะฮะสังเกตได้ว่าการยุบตัวของโช้คเนี่ยนะฮะค่อนข้างจะนุ่มในย่านความเร็วต่ำเนี่ยโอเคมากๆ ส่วนถ้าใครเป็นคนที่ขับขี่เร็วๆนะฮะก็แนะนำนะครับปรับแข็งไว้สักนิดนึง เพราะว่าอาจจะรู้สึกว่ามันจะโยนได้ อาการของโช้คที่ค่อนข้างจะนุ่มเนี่ยมันจะมีอาการโยน เพราะว่านะฮะการยุบตัวเนี่ยมันค่อนข้างเยอะ แต่ถ้าขับในเมืองนะครับ คนที่ชอบความนุ่มนวลเป็นหลักถือว่าโอเคเลย จริงๆ นุ่มได้กว่านี้อีกนะครับ ผมว่าถ้าเป็นคนที่ชอบความนุ่มนวลนะยังนุ่มได้กว่านี้อีก เจอรอยต่อเนี่ยถือว่าโอเคเลย รอยต่อถนนดีกว่าโช้คเดิมแน่ๆนะครับสำหรับ G10 นะ ส่วนรถรุ่นอื่น Street Advance Z ก็แน่นอนอยู่แล้วครับเขาขึ้นชื่ออยู่แล้วเรื่องความนุ่มนวลขับสบาย แต่โช้คตัวนี้นะฮะข้อเสียของเขาเวลาเรามีการโหลดที่ค่อนข้างจะเยอะมาก feel ก็อาจจะผิดเพี้ยนไปนะครับเพราะฉะนั้นการโหลดเพื่อที่จะประสิทธิภาพดีที่สุดเนี่ยการโหลดอยู่ประมาณสัก 30 มิลถึงประมาณสัก 40 มิลผมว่าเนี่ยนะฮะเป็นใน rate ที่แบบเขาใช้งานได้ดีที่สุดสำหรับ Tein Street Advance Z นะครับเรียกได้ว่าเมียไม่บ่นไม่ใหญ่ไม่ว่าแน่นอนครับ ใครที่เป็นสายพ่อบ้านอยู่นะฮะ การันตีเลย 5 ดาวเลยตัวนี้จบแน่นอนครับสำหรับ สายนุ่มนวลฮะโอเคสำหรับเพื่อนๆที่ชื่นชอบคลิปนี้ก็กดไลค์กดแชร์ให้ผมเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีสาระดีคลิปหน้า ผมจะมาป้ายยาอะไรเพื่อนๆอีกนะฮะก็อย่าลืมติดตามกันไว้ทุกช่องทางนะครับผมคลิปนี้ลาไปก่อนเมายาก็แวะมาที่ Racespec นะจ๊ะคิดแต่งรถคิดถึง Racespec ครับสวัสดีครับ
Of these feelings. Push me away, push me away. I wanna stay, baby. Push me away, push me away, yeah. In my eyes, you make me feel like I don't know why.